บัดนี้ เกิดกับตายนายกับข้าก่อกันมา แต่ลูกจอม โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองมาตายนั่นบ่พอ มันอะไรกะบ่นอกเด้น้อ เนี่ย แม่เอ้ยแม่เพิ่นยังว่าจะเป็นนายหรือเป็นเจ้า เหลือเป็นสอง พ่อสง ข้าเป็นชาวไร่ชาวนากาสิกำดอกตำต่อยกะหามุมดอกมิงมอนเนี่ย คือเพิ่นว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเห็นพวกดังละครหนังบ่ได้น้องเนี่ย แนวหมู่นั้นสายยังก็แสดงแต่งมาได้เป็นเรื่อง เนี่ย บาดว่าพวงพองชาวบ้านใช้นี่แล้ว ตายจนมืดตายจนเสียง เหลืออยู่ เพียงแต่ซากเท่าเดิม พวงครองเอ้ยตายจากพ่อจากแม่ตายจากโลกและเต่าจากของเขาที่แต่งมา ลานางเอ้ยเจ้ามาตายไปแล้วโลดบอกคือตั้งแต่ตอนเจ้าไปคา ยังมีมึงสิกลับมายังมีมือสิปืนตื่น แม่สมัยเอ้ยบัดป่าไทยยันเอินเปิ้นไปหาเที่ยวข้างก็ยังคงหลอกตาวมา วังฟองเอ้ยขันมาเจ้าไปไง ยังสิได้กลับมานอนละลาม กันพองพองไปนะ ยังสิได้กลับบ้าน เกินว่าทรมานไง แนวลูกแม่ลูกพ่อมาตายบ่มีมือเจ็บปืนตื่น โอ้ยเดี๋ยวน้อบ่มีมือว่าสิปืนขึ้นมาได้ดอกดังลำเนียง วางทองเอ้ย คุณพ่อสำรองแม่สมหมาย พ่อสมศรีที่นอดหลายตั้งแต่ข้าง แต่เขาบ่ทันตายลูกแม่ เคยอาศัยไผ่พิงเพื่องกันกยันสวย ตั้งแต่ข้าวว่าท่านมวย การงาน เจ้ากะบอกขันกอกหวงของ แม่ของเจ้าพี่น้องของเจ้ามากินหอดเด้นอน เคยกินข้าวดอกความพาเคยกินปลาดอกความถวยเคยกินกล้วยดอกความดี พวงทองเอ้ยแม่ของเจ้าพ่อของเจ้า มาคิดเห็นตั้งแต่กี้ แต่โลกแม่ยังเป็นเด็กเด็ก แม่เคยบายแพ้พลาดกะพาดพี่ยุงหิน โลกแม่กินบ่เป็นละแม่สมหมายก็ยังปอน ว่างพองนอน มาลากว่าสมศรีก็ยัง กอม ละนางเอ้ยถนอมเลี้ยงออกจนใหญ่ยามลูกแม่นั้นใหญ่แล้วมาตายจ่อยจากไป พวงทองเอ้ยไปตั้งแต่คนพอสมศรี แม่สมหมายตา ทองคำนี่ละไว้ ตาสำรองนี่ละไว้ให้ให้หำละกำอกแน่นอน หาความสุขงอ มีเลย แต่เจ้าตายไปแล้ว ตกกลาง แม่กับฟันเห็น กลางเป็นมา แม่สมหมายเบิ่งแต่ลูกลูกแม่ ว่างฟังเอ้ยญาติพี่น้องของเจ้า ยกมา จูบข้างขวาย่อมาจูบข้างซ้ายบ่ายแล้วบ่อยากฟัง ในนี้คุณพ่อ สมศรี แม่สมหมายขอทองคำขอสำรองขอเกษม ขอธรรมาตลอดเมื่อทุกคนโยนีกิจฮอดหลายจังได้สร้างโอเทศวนกุศลหา ให้เจ้ามา ร้องรับกาจนบนน้ำด้วย ว่ามา เด้อ ว่ามาเด้อ ของของเจ้าบันเตย แม่นวิญญาณของเจ้า นางเนาเรียนไม่กะเลวญาติลานาง อยู่หน้าโลกเหลือปากฝ่ายโตเจ้าดอกรับฟัง ในมีนี้ญาติมิตรทั้งหลาย ลานางเอ้ยกินฮอดหลายเหลือเกินจึงได้รอรอคอยทาง ว่ามาเด้อ มาเด้อ ว่ามาเด้อพวงกลองเอ้ย ลานาง เอ้ยในมีนี่ แม่นวิญญาณของเจ้ามาทางกรรมทางใดน้องกาตาม สร้าง มาบ่เห็นรูปร่างของเสือกะบอเตียมเนี่ยหรือว่าไรเม นี่เป็นมือแม่นมาใจ เนี่ย แนวใดใด ญาติพี่น้องของเจ้าเปิ้นกามา คบกันแต่งมารอถาม เนี่ย ว่ามา เด้อ ว่ามาเด้อ วันทองเอ้ยเอิ้นซอยแม่เพียง วังทองสาวันชัยเอ้ย ในมือนี้แม่นวิญญาณของเจ้า เนี่ย มาฮอดแล้วเจ้าก็อย่าได้มีญาณในเดินผ่านมาทางไหน เนี่ยอย่าไปมัวเมาลอกกันโยตามใจหัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมันสิขามเนื้อละลาม ลาคำเอ้ยมาฟังเทศฟังธรรม น้ำคนตาสำรองแม่สมหมายพอ สมศรี ญาติพี่น้องกันโยนี่กันโตเจ้าอย่าโยนาน ว่ามาเด้ มาเด้อ พวงเอ้ย ลานางเอ้ยกันจะมางอดน้ำ ให้เจ้าขี่เหือมาดอกแห่เด้อ กันเจ้ามาบ่ได้ ข้าน้ำนั่นแล้วให้เจ้ายังลอยคว้ามาแน่เด้อ พวงทองเอ้ยกันจะมาหอดแล้วอยากกิน แม่ สมหมายกะสิเลียนไปหาขันเจ้าอยากกินปลา ว่าสมศรีกะสิเลียนไปแต่ง อยากกินรอมอยากกินแกงเนี่ยไรเอ้ยตาต้องคำ ตาสำรองตาเกษมกะสิหาใบตอนในมาทอนอย่าโยดน ว่ามาเด้อ เอิ้นไฟกันแน่ โอ้ยเด้อ ในตอนนี้ดวงวิญญาณพวงทองสาวันใสเกิดจะมาถึงแล้ว เสียงแซวแซวญาติพี่น้องกระสมเสียน ลูกเด้อแม่ลูกขึ้นหาไปมาโผกแขนเด้อแม่เด้อ ลูกแต่แม่แม่หาเอาไปมาของแขนของหลวงพ่อ ไปโผกแขนเตรียมไว้บ่ แจกลูกหลานโอละสามเซนสามเซน แม่สมหมายเอ้ยกันแม่ผูกตั้งแต่ปลาย พวงทองกะสิของตั้งแต่ปลาย ย่างไปใส่กะสิของตั้งแต่ปลาย ทุนสิ กะบ่มี ความเบาว่าคือฮอดลูกฮอดลูก หมดเท่าไหร่แม่ก็บ่ว่า บัดยามผูกแขนผูกตั้งแต่ปลายอันพวงทองรับบ่ได้ ลูกเด้อพี่น้องมาช่วยกันเด้อเดี๋ยวโจรซาด โอ้ยจังหวะนี้มือนี่ไปพวกแขนกำลังเริ่มมาพันแขนกะคองคอมาพวกแขนหลวงพ่อเป็นตัวแทนพวงท้องนี่ละไว้ให้น้องข้างดอกโยน้ำลาที่กาลองลำจังปล่อยปล่อยแล้วไป เหมือนเศร้ารับกุศลผลบุญจังปล่อยขึ้นดอกเมื่อบ้านเนี่ยพวงท้องเอ้ยสุขสำราญเด้อเจ้าแนวใดดีก็ได้ว่า อนาคตข้างหน้าเป็นน้องฟ้าดอกบอนสูง ขันแม่เจ้าตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์เดินลันลา ขันแม่เจ้าถึงสุขกายสุขยิ่งยิ่งให้สมดังใจปองให้ได้ไปเมืองเมืองโอ้ย โยสวรรค์บนป่า เทวดามาล้อมกันเป็นแก้วทันทีบุญจะมีมากล้นกันไปนาโยสบาย และนางเอ้ยศาสตร์มาไว้นาปะเสียนลงมาโปรดกันแม่นโทษพวงท้องบ่มี ก็มาเป็นลูกของแม่สมหมายลูกของพ่อสมศรี มาเป็นญาติเป็นน้องของเจ้าดังเขา เด้อ เจ้า หนึ่ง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 ยา ดวนกายแล้วลันนา ลา นางเอ้ย โอ้ย โอ้ ยโอ้ โอ้ ยโอ้ย น้อมนอ อ้าวบัดนี้การแขนวิญญาณก็เรียบร้อยการผูกแขนก็ยังอยู่ ยังบ่น้องผู้ว่าท่านลุกอยู่กันยังกะจิทาเมิดแล้วกะจิ กะจิเศร้า เนี่ย แล้วเมื่อนี้ญาติพี่น้องทุกท่านก็คือดังเดียวกันดอกแม่เด้อ เด้อแม่เด้อพวกมาฟังเทศมือนี้ แถมสมพานกันอีกด้วยทำบุญกันอีกต่อไปพบได้พองกันเข้านาโยสำบาย แม่เอ้ยแม่กันพวกโมเจ้านอนความจะพันพ่อเพพายพวกโมเจ้านอนนายปันละพ่อเพเป่าถึงแม่ เจ้ากระเป๋าเจ้ารวนแต่ง โอ้ แล้วอีกจังดังแน่เด้อ พ่อสมศรี แม่สมหมายพ่อสำรองเอ๋ยบุญของเจ้าเมื่อนี่ไก่ดังตึง ตึงไอ้คนซาปอง ปอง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 ป่ากระเดืองในเมืองไทยดอกแน่เด้อได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงสายป่าให้พระลาน้ำยูกุศลโสกว่าพระลามีมากล้นกุศลสร้างดอกต้องตามแม่เอ๋ยแม่ลูกหลานเจ้าก็ได้อย่ามาทำกันค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายแม่นสิค้าสิขายค้านั้นได้ไก่ได้ดอกนอนแบงดอกคมเงิน เนี่ยมาเจ้านอนความยาปันพ่อปีพายกันทำบุญหลายๆไก่ได้กันมากล้นกุศลมีกันมากนี่ แม่เอ้ยแม่รวยคนงามคนดีที่เจ้าทำไว้แล้วน้อไว้แล้ว ให้เป็นแก้ว เนี่ย ว่าหน่วยใจแล้วลานางสาดทาง คือสิเมิดแล้วล่ะเนาะ ผู้ใดก็นั่งอัดดังพะวอไปแว่อยู่ ยังบ่กันยังกับลูกได้แม่เด้อเสียตากันเมิดแล้วก็สิเศร้า โอ้ เนี่ยโอ้ โอ้ย โอ้ย ยน้อมนอ แล้วพวกโยมแม่พ่อโยนี่ก็คือดังเดียวกันเด้อแม่เด้อพอที่ทำบุญแล้วพระรามีเด็กคำทรงสื่อจังดังปง ปงดังสถานตัวกาบานน้อแม่น้อขันแม่เจ้าไปหน้ามาหลังกะตามสร้างแม่นสิยืนสินั่งสิลุกเดินกายได้กันบุญท่อนดอกลัง ลูกหลานพ่อหลานแม่ก็ได้พอจะทำการค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายขายเพชรย่างไก่ย่างจะต่างนั่นในลังโฮมขายขนมข้าวต้มผัดมีแตงโมจิงกะโปขนมปังกะตัวดินเลืออ้อยสิไก่ร้องไก่ซอยหน้านี้กาเสียไม่เงินนี่ไหลเล่น เล่นเล่นเล่นเขาสองเจ้าโปละแสน สองแสน สามแสน สาธุเอานี่เด้อ สี่สาม แน่เด้อ นิ่ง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 แล้วบัดนี้จะมาสมควรแล้วนะได้ดีก็ได้ว่าสิได้ลาพวกพี่น้องดอกขึ้นบันทินสถานแม่เอ้ยแม่จะมีงานหนานั่นผู้ที่ถือเลขอบตนี่เห็นบ่ขอบคุณได้เด้อจะเป็นฉลาดเนาะสมัยหน้าให้ได้อีกเด้อ เฮ้ยผัวผู้ใดมาฉลาดแท้ แบบผัวผู้ขาซ้ำมาว่ามาฟังเทศนะ โอ้ยน้าแม่มือนี่เด้อแม่เด้ออาจจะมีงานหนา ข้างหลังมา โทรหาอาจารย์สำรองกับแม่เด้อแม่ บอกได้ว่าโทรโทรเบอร์โทรยศใส่ปฏิบัติเนาะแม่เนาะกันว่าสั้นไอ้โยมพ่อโยมแม่กดเข้าไปยูทูบก็ได้เด้อแม่เด้อของอาจารย์มหาเกียว ชื่อว่าอาจารย์นี่ก็ล่ะ ฮะ ช่องหักอีสานว่าจันว่าแม่ ทักเข้าไปโลดอาจเห็นนั่งถือ เลือกันโตขากะอยู่ในหันละแม่เอ้ย เออขันมาสั่นที่บอกให้เบอร์โทรจำไว้แน่เด้อโยมแม่เด้อโยมพ่อขันมาสั่นเอากระดาษมาเขียนเอา ฉันที่บอกเบอร์โทรกันเจอจำเอาไว้ขันมาสั่นโทรศัพท์ก็ได้ยกขึ้นมากด กด ใช่ละเบอร์โทรกดตามเด้อแม่เด้อ กดครบแล้วก็โทรออกแน่เด้อ โทรออกแล้วก็เมมไม่ดอกแน่เด้อ เมมไว้ใส่ปฏิว่ากะเมมไว้โทรศัพท์นั่นละแม่ เมมไว้ว่าจังใด กะเมมไว้นี่ละเบอร์อาจารย์สำรองมาสันเด้อแต่ขอร้องอย่างหนึ่ง ขอร้องอย่างบัดที่ขอร้องห้าม เมมไว้บาเบอร์ที่รัก มันสิยากโพโยยาน ยันก็นอน อ้าวจดเอาพี่น้องก็ได้ โทรศัพท์ยกขึ้นมาไว้เอาท่านอบตแจกพี่น้องน้ำแน่กันบ่พ่อมาเอาไหม เด้อครับไม่แม่ล่ะ อ้าวน้อแม่ขันมาสันสิบอกให้กะโตเจ้าดอกเจ้า เอายกโทรศัพท์กันมาเตรียมพร้อมเบอร์โทรจานสำรองศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ เจ็ด โทรเด้อแม่ โทรเด้อแม่โทรไปถึงยามเช้าดอกยามแลงยามค่ำจานจำร้องก็จะนั่งรับตอนคอยถ่าดอกรับสาย ฮัลโหล ไทยโทรมาน้องโทรอีหลีบ่แม่นแม่ครัวเดี๋ยวบัดนี้ แม่เอ้ยแม่มื้อนี้จังมาสมควรแล้วเสียลาได้ไปก่อนลาก่อนเด้อเจ้าผู้ก่อดอกน้ำ ลาก่อนเด้อเจ้าผู้ก่อดอกตอนโอ้ยงานน้ำ จังพบกันแล้วล่ะนางจากทางอยู่ บัดนี้ตอนสุดท้ายใจมุ่งหมายจะขอลา ทุกคนได้เดินทางมา ทุกคนได้เดินทางมาถึงเวลาสมควรแล้วถึงเวลาสมควรแล้วขอให้จงแก้วคาดปราศจากซึ่งเวรภัย กลับไป บ้านของตนในทุกคนจงเจริญในทุกคนจงเจริญยกมือขึ้นบายบายสมามือดำแต่เอาบายบายเห็นอะไรบายบาย ยกมือขึ้นบายบายตะวันบ่ายคลายคนจะจรแล้วนะ หากแม้นก็มีเงินนา หากแม้นก็มีเงินนาโยมเมสัตว์หายไปในมนจันเดือโยมเมสัตว์หายไปในมนจันเดือเด้อโยมเด้อเด้อเด้อพ่อโยมเด้อเด้อโยมเด้อเด้อโยมมาคือหมอลำใจยี่ไหม เอาธรรมะลำสิ่งก็ยังไม่ยุคนี่ให้พระสิ่งเนี่ยเถอะเนาะมีบ่ผู้มังมนมังสิ่งอยู่ตารางคนเอามีอยู่แม่นบ่ อามีกะลุกขึ้นยาว อ้าวสมบัตินี้สิหาลาไก่สิไลลาโยมก็ละเด้อเก้านี้ลาลาแล้วสิลาไลไก่ห่างลากละเด้อพวกพี่น้องกันนั้นนามเน่ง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 จางพบกันแล้วกะว่า ทาง ว่าสมควรการเทศนาอำลาจาก จำต้องพากห่างเหตุเสน่หา บุญของหลานจานสำรองนี่มันน้อย จำต้องพากจากยมป้ายมอา โอ้ ยมจะมาลาก่อน เมื่ออยากเมียบ้านอยากอยู่น้ำ อย่าร้อนใจ ว่าอะไรเดี๋ยวนี้สมมติเรา